สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางกรรณิการ์รักษาทรัพย์ค่ะ อยู่โรงเรียนบ้านห้วยบงค่ะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ จบการศึกษาระดับมัธยม คือมศ.5 นะคะ โรงเรียนสิริวิทยากรจากจังหวัดโคราชค่ะ แล้วก็จบระดับมหาวิทยาลัยคือรามคำแหงค่ะ ย้ายมาโรงเรียนบ้านห้วยบงนะคะ ปี 2538 ก็ได้รับ มอบหมายให้สอนระดับชั้นอนุบาล และปัจจุบันก็ย้ายมาสอนที่ ชั้นประถมนะคะ คือป.1 ถึงป.6 ค่ะ สอนวิชาสังคมค่ะ ก็ สอบบรรจุไม่ติด คือสอบติดทุกครั้งนะคะ แต่ไม่เรียก ทีนี้ครั้งสุดท้ายคุณครูก็ไปทำงานห้างที่กรุงเทพ คุณครูก็มาสมัครสอบที่โคราช สอบก็ติดในสำรอง นะคะ ก็เรียกถึง ก็เลยนะก็ได้มาบรรจุที่โคราชบ้านเกิดของตัวเองค่ะ คุณหน่อยบรรจุที่โรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ 25 เมื่อปีพ.ศ. 2534 และอยู่ตรงนั้นมานะคะ ประมาณ2 ปีกว่า แล้วก็ย้ายมาโรงเรียนที่โรงเรียนห้วยบง ปี 2538 แล้วก็อยู่ห้วยบงมาจนถึงเกษียณ รวมเวลา 27 ปี 9 เดือน อยู่ห้วยบง รวมเวลารับราชการ 31 ปีค่ะ การทำงานนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นบ้านหลังที่สองของคุณครูหน่อย คุณหน่อยรักที่นี่ค่ะ รักสถานศึกษาแห่งนี้ มันเหมือนบ้านหลังที่สอง ก็ ผู้บริหารก็ให้ความเมตตา น้องๆก็ให้ความร่วมมือในการทำงาน บุคลากรทุกคนให้ความร่วมมืออยู่อย่างอบอุ่นนะคะที่นี่ แล้วก็ได้พัฒนาเด็กพัฒนาโรงเรียน นะคะ ที่เส้นทางของคุณหน่อยมาถึงตรงนี้ได้ เพราะผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์น้องให้ความร่วมมือ เด็กๆ ก็น่ารักค่ะ ก็อยู่ตรงนี้มาด้วยความอบอุ่นค่ะ ทุกๆวันในการทำงานของคุณหน่อยนะคะ คุณหน่อยจะยึดถือที่ว่าเด็ก คุณหน่อยจะถือว่าเด็กเป็นต้นทุนของเราที่เราจะพัฒนา คุณหน่อยสอนอนุบาลมา 21-22 ปี เด็กในคุณหน่อยสอนจะต้องเขียนได้ อ่านออก คุณหน่อยมีคติประจำใจคือว่า ความขยัน ของเด็กความเพียรพยายามของเด็กครูจะใส่ตรงนี้ให้เข้าไปการสอนนักเรียนก็เหมือนเราสร้างตึก อนุบาลก็เปรียบเหมือนลงเสาเข็ม ที่จะให้เด็กแกร่ง เด็กเขียนได้อ่านได้ถ้าเด็กอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้เขาจะเรียนวิชาอะไรไม่ได้เลย ทุกอย่างเขาจะจบตรงนั้นเลยครูหน่อยจะสอนเขาตรงนี้ค่ะนี่คือความภาคภูมิใจของคุณครู ที่สอนให้เด็กอ่านออกเขียนได้ค่ะ คุณหน่อยเป็นครูที่ดุค่ะดุเด็ก ให้เข้ามาเขียนน้องโบจำน้องโบได้คือจับมือเขียนนะคุณหน่อยจะจับมือเขียนตลอดทีนี้ตี ตีแล้วมือเขาสั่น มือสั่นเขาสั่นเขากลัว ครู คุณหน่อยก็บอกคุณหน่อยไม่น่าทำอย่างนี้เลยเสียใจค่ะเสียใจที่ทำกับเด็ก คือคำว่าตีเบาตีค่อยตีแรงก็คือคำว่าตีสำหรับเด็กอนุบาล เขากลัวค่ะตรงนั้นเขาแบบสีหน้าแววตาเขามองคุณครูแบบเขาไม่กล้ามอง คุณครูก็ได้แต่มองเขา คุณครูก็ลดความดุลงแล้วก็ปลอบเขาไม่เป็นไรนะลูกปลอบเขาอย่างนั้น เสียใจ <laughs> เราอยากให้เขาได้ดีแหละค่ะเราอยากให้เขาได้ความรู้สึกเราน่ะ มีเด็กคนหนึ่งเขาเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยเขาเดินมาหาคุณหน่อยที่ใต้ต้นมะขาม เขาเดินมาจับมือคุณหน่อยบอกว่า คุณหน่อยครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณเรื่องอะไร ขอบคุณที่คุณครูสอนให้ผมเขียนกอไก่ ขอบคุณที่ให้คุณหน่อยให้ผมเขียนหนังสือได้อ่านหนังสือออกอ้าวแล้วทำไมคุณครูก็พูดเนาะ ผมไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยได้เพราะครูหน่อยผมสอบเข้าได้ อันนี้ผมได้เรียนแล้วนะครับคุณครูแผนกวิศวะ อันนั้นแหละค่ะคือความภูมิใจของครูหน่อย คุณหน่อยไม่เคยลืมคำพูดของเด็ก รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ที่เราประกอบอาชีพครู ที่เราสร้างเด็ก ให้มีความรู้ สร้างเด็กให้สามารถไปประกอบอาชีพได้ ลูกศิษย์คุณหน่อยเป็นพยาบาลเป็นครู เป็นทุกๆอาชีพที่เขาอยากจะเป็นแล้วเขาก็ได้เป็น คุณครูก็ชื่นใจทุกครั้ง ที่เด็กของคุณครูได้ประกอบอาชีพสามารถเลี้ยงตัวเองได้ ถึงว่าเขาไปไม่ถึงฝั่งฝันแต่เขาก็เป็นคนดีของพ่อแม่ของครอบครัว รู้สึกว่าใจหายไหมใจหายครูอยู่บ้านหลังนี้มา27 ปี 9 เดือน รักค่ะรักที่นี่ แต่ก็ธรรมดานะคะ บริบทของเรามันก็ต้องเปลี่ยนไป เขาให้เราอยู่แค่นี้ก็ต้องอยู่ไม่ต้องบรรยายความรู้สึก ขอจะพักผ่อนสักระยะหนึ่ง เพราะว่าเหนื่อยนะคะ31 ปีก็เหนื่อย ค่ะจากจะดูแลบ้านดูแลกิจการเล็กๆน้อยๆที่เรามีค่ะดูตรงนี้ค่ะแค่นี้แหละค่ะ ขอฝาก นักเรียนเด็กๆของคุณครูหรือทั่วๆไปเนาะ ขอให้ประพฤติตนเป็นคนดี ฟังคำสั่งสอนคุณครูให้มากๆก็อยากฝากว่า คำพูดของครูครูทุกคนหวังดีกับเด็กหวังดีกับลูกศิษย์ทุกอย่าง ให้ได้เต็มร้อย ทุกใจครูเนี่ยเป็นร้อยเลยที่จะให้เด็ก เป็นคนดีนะคะเรียนจบ มีงานมีการทำเป็นเด็กดีของพ่อแม่ ปฏิบัติตนให้เป็นคนดีประพฤติให้เป็นคนดีเท่านั้นค่ะเก่งก็ไม่เท่ากับคนดี ต้องเป็นคนดีด้วยเก่งด้วยเปรียบเหมือนเพชรนะคะมันแกร่งถ้าเราเป็นคนดีทุกด้านค่ะคุณหน่อยขอฝากค่ะเชื่อฟังคำสั่งสอนคุณครูมากๆค่ะ ในฐานะคุณครูก็เป็นครูรุ่นเก่าเนาะเป็นรุ่นพี่ก็อยากฝากน้องๆนะคะที่บรรจุเข้ามาทำงานในสายอาชีพครู สายอาชีพครูอาชีพครูเป็นอาชีพที่หนัก นะคะเราต้องทำงานอยู่กับเด็ก ก็ขอให้ดูแลเด็กเอาใจใส่เด็กให้มากๆเอื้ออารีต่อเขา เขาก็เปรียบเหมือนลูกเราคนหนึ่ง คิดว่าเด็กเป็นลูกเราคนหนึ่งนะคะดูแลเขาตลอดเวลาที่อยู่กับเรา ให้ความรู้ได้ให้ได้ไปทั้งหมด แล้วเขาจะตอบรับกลับมาเท่าไหร่เราค่อยมาตะล่อมเอาประนีประนอมเข้าไปเรื่อยๆแล้วเขาจะเป็นลูกที่น่ารักของเรา ขอใส่แว่นนะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ ขอเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะคะ ขอขอบคุณคณะกรรมการที่จัดงาน เลี้ยงส่งวันเกษียณคืนนี้นะคะ จัดได้ยิ่งใหญ่ประทับใจมากที่สุดนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่เป็นกัลยาณมิตรทั้งโรงเรียนบ้านห้วยบง และต่างโรงเรียน ซึ่งต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอมานะคะ ค่ำคืนนี้ก็มาร่วมงานกันอย่างอบอุ่น ดิฉันไม่มีอะไรตอบแทนค่ะนอกจากคำว่าขอบคุณและคำว่าสวัสดีค่ะ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย